สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่หอมติดทนนานยิ่งกว่าน้ำหอม
เอาละครับ กลับเข้าสู่ You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตาร์นะครับหนุ่มเฟยของเราครับ โอ้โห บอกทั้งสเปคมานะฮะแล้วก็ยังได้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยคัดสเปคให้อีก มาถึงรอบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหลือสาวโสดของเรา หก คนนะคุณผู้ชม หก คน แล้วมาถึงเบรกนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องมาลุ้นกันว่าสาวๆ ทั้ง หก คนเนี่ยเขาจะโอเคกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือเปล่า หรือตัวตนของคุณหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
ใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอดฮะ การกินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียว เดินห้างคนเดียว ไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวอย่างนี้ก็เคยไปครับผม ก็ไม่อยากทำอะไรคนเดียวอีกแล้วครับ ส่วนกิจกรรมที่บ้านในช่วงนี้มากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการดำน้ำครับผม คือเรียกว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะหาทะเลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ หรือว่ามาเดทกับเราเนี่ย ก็อย่างแรกก็ว่ายน้ำเป็น ไม่กลัวน้ำไม่เมาเรือ ไม่กลัวแดด ไม่ได้กลัวดำอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเนาะครับผมถึงสาวๆทุกๆคนนะครับ คือเฟยเนี่ยปกติเป็นคนที่ทำงานเยอะมากทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง คือเบื้องหน้าเนี่ยบางเดือนเราก็จะปาไปเจ็ดวันแล้วกับการถ่ายละคร ส่วนเบื้องหลังเนี่ยเราก็มีการเปิด production house กับเพื่อน ก็ค่อนข้างยุ่งครับผมชีวิตวันหนึ่งเนี่ยก็จะปาไปกับกิจกรรมต่างๆนะฮะ แต่ว่าคือถึงแม้ว่าผมเวลาจะยุ่งแค่ไหนนะ จะทำงานเยอะแค่ไหนเนี่ย ถ้าเราจะเดทกันคุณโทรมาอยากให้ไปหา ผมไปหาได้ทันทีเลยนะฮะ ก็ข้อแม้อย่างเดียวเลยครับ อย่าสายแค่นั้นเอง อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่สำคัญมากๆเลยก็คือ โดยส่วนตัวผมเป็นคนตื่นเช้าครับ เนื่องจากเราเวลาเราไปเที่ยวเวลามันก็น้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราอยากจะซึมซับบรรยากาศให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนตื่นเช้าด้วยก็จะดีมาก เพราะว่าเวลากลางวันทั้งวันเนี่ยเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดครับ ไม่ว่าคุณจะเดทมาแล้วสักกี่ครั้งนะครับ ถ้าคุณไปเดทกับผมเนี่ย คุณจะลืมทุกเดทที่ผ่านมาเลยครับ
โอ้โห
ถ้าคุณไปเดทกับผม
เขา เออ
คุณจะลืมทุกเดทที่ผ่านมากดไปเลยสองคนค่ะ
เอ้ย ไม่แน่ไม่แน่คือเขาอาจจะฟังให้ครบทุกรายละเอียดก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจ
แล้วค่อยไปใช
เอ่ ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นไป
เป็นไปได้
แต่คนที่อยู่เนี่ยก็ถือว่าใจพอสมควรนะ
ได้
เพราะข้อแม้คุณเยอะเหลือเกินนะ
เออ เออ
ไอ้น้ำเป็น
ไม่
อ๋อ
อย่า
น้ำเป็น
อะไรเอออย่าสาย
สาย อย่านู่นอย่านี่ ต้องตื่นเช้า
เออ
อย่างเรื่องตื่นเช้าผมไม่ได้บอกว่า
อืม
สายไม่ได้เลยนะคุณจะต้องตื่นเช้าทุกวันมันไม่ได้ผมก็มีวันที่แบบมันจะต้องตื่นสายมันก็มีเหมือนกันแต่ว่า แค่แบบถ้าเราไปเที่ยวกัน สมมุติไปเที่ยงตื่นมาเที่ยงวันนั้นที่เราจะคิดว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันมันก็หายไปละครึ่งหนึ่ง
อ่ะโอเคมาดูดีกว่าว่าสองสาวที่ log out ไปเนี่ยจะเป็นใครนะฮะแล้วคุณเห็นเขาปุ๊บเนี่ยจะยังแบบ <laughs> อ้อนวอนให้เขา log in ต่อไปหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะอ่าโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับสองสาวโสดของเราเลยครับเชิญเลย
ครับ
โอ้โห มาแล้วสองสาวของเรา มาแล้วฮะ
มาแล้วฮะสองสาวทำไม
ครับผม
log out ฮะคุณ
อืม
ว่ายน้ำไม่เป็น อื่นได้มาเลยว่ายน้ำไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เลย
ไป
จมตายแน่นอน
เออ
เอออ๋อครับผม
คือรักแค่ไหนแต่ข้อแม้นี้คือ ไปต่อไม่ได้จริงๆ
<laughs> ก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่ใช่ไหมเอออ๋อโอเคอีกหนึ่งท่านครับ
นะฮะ เออ อ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเนเน่ค่ะ
เชิญฮะ เหตุผลที่ log out คือ
ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็เมาเรือ
เอ้ย
โอ้โหคุณจะยังไง
อันนี้คือข้อข้อเดียวเลยที่ที่ติดใช่ไหมครับการดำน้ำสกูบ้าไม่ต้องว่ายน้ำเป็น
อืม อืม
เออ
จะพร้อมสอนเหรอ
สอนได้ฮะ
อ่านะ
เรากัดเรากัด regulator ดำลงไปด้วยกัน
เอ้ยโอ้โห ผม
คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะคุณเฟย
ครับผมจะฟังบททดสอบก่อนไหม
ขอขอฟังขอฟังก่อน
ขอฟังก่อนแล้วคุณตัดสินใจอีกทีก็ได้นะว่าจะทำไม่ทำ
ขอฟังก่อน ได้
แปลว่าคุณอยากให้เขา log in
ใช่
โอ้โหเอาละ
ทั้งสองคนไหมฮะ
ทั้งสองคน
อยากฟังของนกก่อนครับ
อยากได้ยิน เวลาจีบสาวแบบมุกเสียวๆไงคะ
อืม
อนุญาตให้ปรึกษาเพื่อนได้
อนุญาตให้ปรึกษาเพื่อนได้ด้วย
ปรึกษา
เออ
<laughs>
เขาก็หันมาเลยมึงไม่ต้องปรึกษากูอ่ะ กูเจนกูเจนแล้วคุณเนเน่ล่ะครับ
อยากเห็นเต้นรั่วๆเสียวๆค่ะ
อืม
คิดว่าเขาน่าจะ ถนัด
โอ้โห
หรอ
อันนี้คือดูทั้งคู่แล้วเนี่ยเขาอยากให้คุณแบบละลายมาดละลายฟอร์มของคุณนะ
ครับ
จริงๆเวลาอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเขาเป็นยังไงคะเขามีมาดอย่างนี้ไหม
อะไรอย่างงี้ เออ รั่วไหมรั่วไหมเอางี้ดีกว่า
อืมผมไม่เคยคิดไม่ไม่เข้าใจคำว่ามาดของเขาเลยฮะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามาดเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีด้วยเหรออันนี้หนักเล้ย
โอ ย
ส่วนบ้างผมเป็นตัวตลกในกลุ่มด้วยครับ
เอาเหรอ
ใช
งั้นก็
อ๋อเอา
่
สบาย
ไม่รู้ซะแล้ว
งั้นบททดสอบนี้สบายเลย
เออ
เรียกว่าทำทุกเช้า
โอ้ โหอ้าวเพราะฉะนั้น คุณยืนยันว่าคุณอยากจะ
ให้ทั้งคู่ใช่ครับ
ให้เขา log in นะแล้วคุณก็จะทำบททดสอบของทั้งคู่ด้วย
ครับ
โอเคเชิญตรงนี้เลยมาตรงกลาง
เราใกล้เขาหน่อยดีไหมฮะ
ครับผม
ครับ
เอาละครับ
นกครับ ถึงพี่จะไม่มีรถขับอ่ะ แต่พี่จะพาเดินกลับอย่างโรแมนติกนะนะนะ นะ
เฮ้ย ได้ ได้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 โอเคแล้ว โอ้
โอเคเลยอ่ะ
คุณนกเดี๋ยวเราจะให้คุณตัดสินใจแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญประจำที่ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะคุณเนเน่ครับ
คุณเนเน่เชิญฮะคุณ
เชิญครับ มี เดี๋ยวให้ยืนดูใกล้ๆเลยอ้าวถ้าพร้อมแล้ว music มาครับ
โอ้โห ไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้
เกินความคาดหมาย
รู้แล้วว่าทำไมถึงมั่นใจเหลือเกิน เออ โอ้โหมานั่งนั่งนั่งพักก่อน มารอฟังคำตอบของเขาดีกว่า ว่าเขาอะ
โอเคไหม
ประทับใจพอไหมที่จะ lock in กลับเข้าไป จะตัดสินใจอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่คุณนกก่อน คุณนกครับ ตัดสินใจจะ lock in กลับเข้าไปไหมครับ
Lock in ค่ะ
เอ้ย ท่านหนึ่งแล้วท่านหนึ่งแล้วท่านหนึ่งแล้วอ้าวคุณเนเน่ครับ จะ lock in กลับเข้าไปหรือไม่ครับ
Lock in ค่ะ
Lock in เหมือนกันโอ้ย ว้า ความเหนื่อยครั้งนี้มันไม่เสียเปล่าจริงๆอ่ะ
คุ้มค่า
คุ้มค่าเออนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ lock in กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็มี หก สาวโสดเหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะหกสาวโสดที่จะได้ไปต่อรอบสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ
โอ้โห รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่มาร่วมนะฮะ โอ้โห ตัดสเปคกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครั
ขอบคุณครับ
บ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะนะฮะว่าหนึ่งสาวคนนั้นที่จะไปเดทกับหนุ่มเฟยของเราจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันในช่วงสุดท้ายนะครับของ You Are My Fantasy แฟนฉันเป็นซุปตาร์
กลับไปได้เลย
เชิญเลยโอ้โห
สัมผัสไหนจาก หก สาวโสดที่จะเป็นหนึ่งในใจของเฟย และทำไมเฟยถึงออกอาการแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าตัวงอ
และดินเนอร์ริมหาดในฝันของสาวหลาย ๆ คนที่เฟยลงมือทำด้วยตัวเอง
มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ